เพราะตอนนั้นอาเปี๊ยกอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
อืม
เปี๊ยกไปเช็คร่างกายเพราะว่าคุณหมอนัด
ค่ะ อืม
วันนี้เป็นวันที่คุณหมอนัด
ค่ะ
ก็เลื่อนนัดกันมาเป็นทีละ3 เดือน5 เดือน
อืม
ตลอดตั้งแต่ ตอนแต่งงานต่อ
อืม
ทีนี้พอไปวันนี้เราก็ตอนแรกพอรู้ ว่าเพราะว่าน้องมาโทรมาบอกแต่เรานึกว่าเขาอำ
ค่ะ
นึกว่าอำเล่นแต่เราว่านึกว่าคือนึกว่าเป็นข่าวลวง
อืม
ก็บอกว่าให้ถามดูซิว่ามันจริงเหรอไม่ใช่หรือเปล่าใช่ไหม ก็เขาบอกเดี๋ยวเขาเช็คดูแต่พอดีก็นึกได้ว่าโทรไปหาน้องอีกคนที่ปกติเขาจะ แวะไปทานข้าวกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็เลย ถึงได้รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเขาบอกไม่อำพี่เรื่องจริง
อืม อืม
เราก็ตกใจแล้วก็เลย
อืม
เล่าให้ฟังว่า ลุงไปพี่แอ๊ดไปยังไง
หลับไป เออ
คือหลับ
และ
พอ
ก็
ยังจำ
รู้อย่างนั้นก็ ใจก็เบามันนึกว่าเป็นอานิสงส์ของพี่เขานะพี่ก็มีบุญมากนะที่ไป
ค่ะ
อย่างนี้เหมือนว่า
อืม
เหมือนกับ ปิติ ในตัวของเขาอ่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็หลับไปเลย
อืม คือก่อนหน้านี้เหมือนอาแอ๊ดก็แข็งแรงปกติ
ยัง
แข็งแรง
อืม
โดยทั่วไปพี่แอ๊ดแข็งแรงอาจจะแบบ ช้าลงบ้างอะไรบ้างตาม
ค่ะ
วัยของ เหมือนเนี่ยเราไม่สบายขาเนี่ยเราก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
แต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะในส่วนอื่นเราก็ดีพี่แอดก็เหมือนกันพี่แอดก็ยังแข็งแรงยังดู ไปทานข้าวกันมาเพราะน้องจะพาไปทานข้าวไปเลี้ยงหลังสุดอาเป๊กก็เพิ่งไปทำบุญกันมาเพราะว่า วันเกิดของน้องเขาทำบุญแล้วก็ทำบุญบ้านด้วยแล้วก็ทำบุญต่อชะตาด้วยอะไรกันด้วย
ค่ะ อืม อืม
ทำบุญใหญ่นะแล้วก็
อืม
ไปเจอกันมาเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันที่20นี่เอง
อืม ก็คือไปเจอกันตอนวันเกิด
เป็นร่างสุดท้าย
ป้อม
อาแอ๊ดใช่ไหมคะอาเปี๊ยก
ป้อม
ไม่ใช่หลังวันเกิดอาแอด
อ๋อ
วัน ตอนวันเกิด อาเป้ไม่ได้ไปทานข้าวด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ส่งกำลังใจส่งของส่งอะไรไปแล้วก็
อืม
อวยพร
ยังจำภาพแรกที่เจออาแอดได้ไหมคะเปียว่า
อืม
ฮะ
ภาพแรกที่เจอกับอาแอดเป็นยังไงบ้างความทรงจำแรก
ภาพแรกเหรอตอนเจอกับพี่แอดตอนนั้นยังไม่เล่นหนังเลยไปเป็นแขกรับเชิญสมัยที่ยังเป็นรองนางสาวไทยอยู่แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับพี่แอด
อืม อืม ค่ะ
ไปร้องเพลง ในงานของ นี่แหละงานของ คุณอาสุรัตน์พุกเวศอ่ะเมื่อก่อนอยู่ในวงการหนังสือนี่แหละ
ค่ะ อืม
แล้วก็จัดงานการกุศลตอนนั้นในหลวงร.9กับพระราชินีเสด็จด้วย
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วอาเป๊กเนี่ยต้องไปร้องเพลงกับคุณชลินนันทนาคร
อืม
แต่พอคุณชลินอ่ะ น้าชึงไงเป๊กเรียกน้าชึงนะ
ค่ะ
น้าชึงอ่ะเกิด อุบัติเหตุ
อืม
ก็เลยไม่ได้ มาต้องแคนเซิลไปก็เลย
มาลองด้วย
อืม
ทางงานก็ไปเชิญพี่แอดมาพี่แอดเพราะว่าพี่แอดร้องเพลงได้แต่ในขณะเดียวกันเป๊กเนี่ยเป็นคนที่
อืม อืม
คุณอาสุรัตน์น่ะรู้ว่าเราร้องเพลงได้ก็มาเชิญให้ไปร่วมงานอันนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นรีวิวเพลงอะค่ะชุดสั้นๆ
ค่ะอืมอาเปียกยังจำ
ก็ประทับใจนะก็เอ้ย พี่แอ๊ดหน้าตาดูดีเชียวเพราะปกติเราไม่เคยเจอตัวจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็รู้แต่ว่าชื่อเสียงอะไรอย่างแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงดีร้องอะไรอย่างเงี้ยพี่แอ๊ดร้องเพลงเก่ง
อืม ค่ะอาเปียกยังจำผล
ก็ร้องด้วยกันตอนไปซ้อมแป๊บเดียวอ่ะก็ซ้อมแล้วก็ร้องด้วยกันได้
อืม
หลังจากนั้นก็ได้มาเล่นหนังด้วยกันเลย
อ่ะตอนนั้นไม่ได้คิดพ่อเปี๊ยกเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาในวงการหนังด้วยซ้ำสมัยตอนนั้นนะไม่ได้คิด
อืม อืม
ค่ะ
อืมจำผลงานเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันได้ไหมคะอาเปียกคะ
เรื่องแรกที่เล่นด้วยกันคือเล่นของเสด็จพระองค์ชายเล็กค่ะ
อืม
เกาะสวัสดิ์
ท่านพ่อของท่านมุ้ยอ่ะเรื่องแรกที่เล่นกับ
ค่ะ
พี่แอ๊ดคือเรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์
อืมเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมคะอาเปียก
ภาพยนตร์35มิลลิเมตร
อืม
เล่นเรื่องแรก เล่นเรื่องแรกก็เล่นกับคุณมิตรชัยบัญชาก่อน
ค่ะ
แต่พอมาเรื่องที่สองของวันละโวเนี่ยนะคะละโวภาพยนตร์เนี่ย
อืม
ก็เสด็จ เอาพี่แอ๊ดมา
อืม
เป๊กก็ได้เล่นกับพี่แอ๊ดก็เลยน่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันในหนังนะ
อืม
เราก็ยังก็ยังดูเหมือนเดิมนะเพราะตอนซ้อมเพลงที่ตอนที่ทำงานกุศลนะก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะแต่รู้ว่าพี่แอ๊ดเป็นคนมีอัธยาศัยดี
อืม ค่ะ อืม
เป็นคนน่ารักอ่ะนะคะแล้วก็ ทำงานด้วยกันง่ายเพราะว่าพี่แอ๊ดร้องเพลงดีอะไรดีใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่ เก่งไม่เก่ง
ค่ะ
จำได้ไหมคะว่าเล่นเล่นด้วยกันกี่เรื่อง
อ๋อเกาะสวาทดังเลยค่ะ
ค่ะ
ดังกว่าอีแตนอีกได้เงินเยอะกว่าอีแตนอีกเพราะว่าเรื่องแรกที่เป๊กเล่นกับคุณมิตรชัยบัญชาคืออีแตน
อืม อืม
ฉายก่อน
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วเป๊กเล่นเรื่องแรกกับคุณมิตรชัยบัญชาเรื่องแสงพยศ
อืม
แต่แสงพยศน่ะออกฉายทีหลัง
จากเกาะสวัสดิ์หาดสวัสดิ์ก็เลยกลาย
อืม
จากเกาะสวาทหาสวรรค์พอตั้งแต่นั้นพองานมันประสบผลสำเร็จเนี่ย
เป็นคู่ขวัญกันมา
คนก็เลยมองว่าเราน่าจะ
เป็นคู่ขวัญ
มีงานแล้วก็ติดต่อมาเรื่อยๆซึ่งเป๊กก็
อืม
ก็ต้องเวลาจะทำงานก็จะต้องบอกเสด็จด้วยว่า
อืม
จำได้ไหมคะว่ากี่เรื่อง
เรื่อง
ที่เล่นด้วยกัน
ตัวพี่แอดบอกเองว่าทำงานกับเป๊กมาทั้งหมด200 กว่าเรื่อง
200กว่าเรื่องอืม
ไม่จำเนี่ย เฉพาะพี่แอดคนเดียวนะ200
อืม
กว่าเรื่อง
อืม อาเปียกตอนที่ทำงานอืม
อย่างพอเป็นคู่ขวัญกันแล้วเราได้คุยกับอาแอดยังไงบ้างว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงพอเป็นคู่ขวัญกันแล้วพอคนจับ
ไม่มีอ่ะก็มันก็ปกติอ่ะเพราะว่าพอเราทำงานด้วยกันเราก็รู้มันก็เหมือน อะไรให้ความสนิทสนมในเรื่องของครอบครัวครอบครัวพี่แอดก็สนิทสนมกับครอบครัวเรา
อืม
อ่า ก็ไม่ต้องมาสอนพี่แอ๊ดก็ไม่ได้สอนแต่หมายความว่ามีอะไรที่เราจะแนะนำกันหรือว่าจะเป็นเทคนิคของเรากันอะไรเงี้ยที่จะนัดแนะกันอะไรเงี้ยแต่สมมติมีพระเข้าพระเข้านางอะไรเนี่ยเพราะพี่แอ๊ดเป็นคนชอบสนุก
อืม อืม
มีสิ่ง
เล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่ประทับใจในตัวแอดแบบเป็นพิเศษไหมคะมีสิ่งไหนที่ประทับใจแล้วเรายังจำได้ อยู่ทุกวัน
ประทับใจอะไรเป็นพิเศษเหรอ โอ้ ทุกอย่างของเขาก็พิเศษอยู่แล้วอ่ะพี่แอ๊ดเป็นคนพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าพี่แอ๊ดเป็นคนสนุกสนานแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร
อืม
แล้วเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างที่ดีของนักแสดงนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องงานเพราะพี่แอ๊ดเนี่ยทุ่มเทตัวเองเนี่ยให้กับงานมากๆเล่นหนังก็จะไม่ค่อยใช้ stand-in ไม่มีเขาจะใช้ถ้าเขาทำได้เขาจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่
อืม
ตรงต่อเวลาในการทำงาน ไม
อืม่
งอแง
อืม
ไม่งอแงเนาะ
อืม
เรียกว่าผูกพันกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ผูกพันค่ะผูกพัน
อืม
ก็เหมือนคนในครอบครัวกันเลยมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในทุกเรื่องเลย
ช่วงที่ทำงานคือเจอกันทุกวันเลย
แทบทุกวัน
อืม
300 กว่าวันนี่เราเจอกันสัก200 กว่าวันได้ไหม
เออ
แต่ช่วงหลังๆก็ไม่ถึงจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วแต่ก็ยังคุยพูดคุยติดต่อกันตลอด
ถึงไม่ได้ร่วมงานแล้วก็ยังติดต่อค่ะแล้วยิ่งพี่แอดตอนก่อนนี่บ้านยังอยู่ทางบางขุนนนท์นะแต่ตอนหลังนี่มาย้ายเนี่ยมาอยู่
ค่ะ
ลาดพร้าว
11 ลาดพร้าวยิ่งใกล้บ้านเจ๊ก็ไป
อืม
อ๋อ
เออ
ก็เจ๊อยู่แค่ตรงรัชดานี่เอง
ค่ะปกติมีงานบุญงานอะไรก็จะแบบชักชวนกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่จะถึงกันตลอดแล้วว่างๆก็ไปทานข้าวกันเพราะว่า อย่างน้องที่ดูแลพี่แอดตอนเนี้ย
ค่ะ
กระทั่งถึงเสียเนี่ย
อืม
เขาสนิทกันทุกคนก็จะชวนกันทานนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้เจอกัน
ส่วนมากแล้วจะไปทำบุญกันซะส่วน
อืม
ได้เจอกันล่าสุดตอนไหนนะคะตอนงานอาต้อย
ไม่ใช่งานอาต้อยพี่แอดก็มาต้องไม่รู้กี่วัน
อืม
มาหลายวันมากไปทั้งวันที่วัน
วันพระราชทานเพลิง
อืม
พระราชทาน7 วันแล้วก็วันที่เราสวดทุกวันจันทร์
ก็ไป
อืม
พี่แอดก็มาตั้งหลายวัน
ค่ะ
ตั้งหลาย
เมื่อสักครู่ได้รดน้ำอาแอดไปแล้วใช่ไหมคะอาเปียก
ก็
เมื่อกี้แม่มีอะไร
อืม
แล้วนอนหลับสบาย
ได้บอกอาแอดไหมครับ
มีสั่งมีลากันอะไรยังไงบ้างคะแม่
ไม่อะไม่
อืม
เพราะว่าก็เพียงแต่ว่า
อืม
สิ่งที่อยู่ในใจก็คือขอให้พี่ไปอยู่ในที่ที่พี่มีความสุขและว่าเชื่อว่าพี่จะต้องอยู่ในสวงสวรรค์หรือว่าอยู่ในภพภูมิที่ดี
อืม
อยากให้พูดถึงคู่ขวัญของเราคนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้พูดถึงคู่ขวัญของเราคนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างแบบโด่งดังด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะให้พูดว่าไงก็เมื่อกี้พี่เจ๊ก็พูดแล้วนะว่าพี่แอดเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนี้กันคือเจอกันเมื่อไหร่เราก็จะแบบ happy อ่ะนะจะร้องเพลงก็ดีอะไรก็ดีเวลาไปเฮลกันปาร์ตี้เป็นส่วนตัวในครอบครัวกันเนี่ยก็ พวกเราก็จะ พูดแต่เรื่องสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถึงกันอยู่ตลอดค่ะ
อืม
มันเหมือนคนในครอบครัวถึงแม้จะไม่ได้เจอกันทุกวันนะ
อืม
แม่ก็บอกไปแล้วว่า ขอให้พี่มีแต่ความสุขในสู่ของสวรรค์ในภพที่พี่ภพภูมิที่พี่ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยให้อยู่ได้เจอแต่สิ่งสวยงาม
อ่าผมจะส่งแล้ว
ส่งแล้ว
พี่เป็นคนมีบุญมาก
โอเค
ก็การทำงานของพี่แอดเนี่ยไม่มีบกพร่องค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ทำจริง ตั้งใจทำอะไรก็ทำจริงก็โดยไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานสังคมงานอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ
เต็มที่
อืม
แล้วก็ ไม่เบี้ยวงาน
อืม
ไม่เคยนะคะแล้วก็ เป็นคนตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราต้อง
อืม
ซื่อสัตย์ กับวิชาชีพที่เราเป็น
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบ เราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรง
อืม
ไม่ใช่เดี๋ยวป่วยป่วยอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ป่วยก็ยังต้องไปเลยค่ะทำงาน
อืม
เพราะว่างานคืองานเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ขาดเวลา ขาดเราหรืออะไรเงี้ยทีมงานก็เดินงานก็เดินไม่ได้ถูกไหมคะ
ไม่ได้
อืม
เพราะงานไม่ได้ไปที่เราคนเดียวไปต้องอย่างเงี้ยไปกันเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เรียกว่าสมกับคำว่าเป็นพระเอกตลอดกาล
อืม
อ๋อแน่นอนสมเลยสมเลย
ใช่ไหมคะ
อืม อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นต้นแบบของแอดคือเรื่องของครอบครัวความเป็น Family Man อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอา คุณอาเห็นอะไรตรงนี้บ้างคะ
มีสิคะก็เนี่ย Family Man ก็ทุกคนลูกก็น่ารักทุกคน
อืม อืม
แล้วก็ เขาก็เรียนจบมีงานมีการอะไรกันทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค
โอเคนะคะ
โอเคเนาะ
ก็เห็นมาตั้งแต่เกิดกันทุกคนน่ะตั้งแต่คนโตจนถึงสุดท้าย
เนาะ
ก็คือช่วยเลี้ยงกัน
น่ะ
เออ
มา
ช่วยเลย
ไม่ได้ช่วยเลี้ยง
<laughs>
เห็นกันมา
แต่เห็นแต่เล็กๆอย่างเงี้ยเนาะคุณอา
คุณแม่เลี้ยงเองสิ อาตู้อ่ะ
เออ
เพราะเราไม่เรียกพี่ตู้นะเราเรียกอาตู้
ค่ะ ค่ะ
อาตู้เก่งมากเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆน่ารักมาก
อืม อืม
พูดพี่แอนน่ารักที่สุด
อืมค่ะโอเคขอบคุณนะคะเปียกขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณอาเปียกมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณอานั่งนั่งก่อนก็ได้เดี๋ยว insert นิดนึงค่ะคุณอา